อากาศเช้าๆแบบนี้นะครับ กินกาแฟแล้วก็เดี๋ยว ออกไปวิ่งซะหน่อยครับ อากาศดีครับสปัน ตอนนี้7 โมงกว่าแล้ว ยังน่าวิ่งอยู่เลย ได้ออกไปดูด้วยนะครับว่าที่สปันในตอนเช้าเนี่ยเขา มีอะไรจำหน่ายมั่งมีอะไรขายมั่งนะครับวิ่งไป ดูของกินกันด้วย ไปครับเดี๋ยวไปวิ่งกันดีกว่า เช้าๆแบบนี้นะครับก็ อากาศดีมากครับที่ รีสอร์ทนะครับบ้านสปันนะครับ โอ้นะครับ รถผมนะครับกางเต็นท์อยู่ลิบๆหน่อยนะ มองไม่เห็นนะครับ ไปครับเดี๋ยว ไปวิ่งกันดีกว่าครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่บน สะพานร่วมใจสามัคคีนะครับวิ่งออกมาจากที่พักผมประมาณ 500 เมตรนะครับตรงนี้วิวสวยมากนะครับ จะมองเห็น วัดสปันนะครับ ตอนนี้ก็สปันเริ่มพัฒนาขึ้นเยอะนะครับรีสอร์ท เกิดขึ้นเยอะนะครับแต่ผมบอกว่าบอกไว้อย่างนี้เลย ถ้ามีโอกาสมานะครับ ก็มาเที่ยวกันดูนะครับ ผมว่าบรรยากาศดีมาก ไปครับ เดี๋ยวไปวิ่งกันต่อ วิ่งกลับมาคุณเกสรก็ยังไม่ตื่นนะครับ เมื่อไหร่จะลุกครับนี่ก็คือบรรยากาศ จุดที่ผมนอนนะครับจุด กางเต็นท์ผมนี่ครับ ไปครับเดี๋ยวไปกันต่อครับ กะว่าจะเดิน ขึ้นวัดสปัน แต่ดูทางแล้ว ไม่ไหวนะครับ เพราะช่วงนี้ ไม่ได้ฟิตด้วยนะครับ แย่แย่ กลับดีกว่าครับ กลับที่พัก เดินเอาครับเดินเอา สบายสบาย บรรยากาศดีครับ ขึ้นเขาครับเดินไม่ไหวจริงๆยอม ไปครับเดินเอา ไปเดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศครับมาสปันจะเข้า ซื้อของนี่ก็ เข้าให้ถูกร้านนะครับ ผมเห็นรีวิวหลายรีวิวแล้วบางร้านก็แพง นะครับบางร้านก็บวก นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ ขวดละ8 บาทสปันนะครับบนเขา เรื่องดีๆก็ มีนะครับ บางที่นะครับในกรุงเทพยัง10 บาทเลยนะครับกินไม่ได้นะครับ8 บาท ไปครับเป็นลานกลางเต็นท์ นะครับสนามบอลหมู่บ้านนะครับ วันนี้มีตลาดนะครับ ก็ขายทุกอย่างนะครับ เสื้อผ้าของใช้ มีหมดครับของไฟฟ้า ไปครับ ไปดูบรรยากาศกันดีกว่ากลับที่พัก เหนื่อย วิ่งบนเขานี่มันเหนื่อยจริงๆ ไปครับ
ช่วงนี้ก็เสพบรรยากาศไปก่อนนะครับ ผมขอตัวไปเก็บของและ เตรียมตัวขึ้นไปดูวิวบนวัดสปันกันดีกว่าครับ สำหรับในช่วงในวันที่ผมไปในวันนั้นนะครับ ก็ใกล้ออกพรรษาพอดีนะครับ ชาวบ้านก็ มาช่วยกันทำความสะอาดที่วัดนะครับ ตัดหญ้าเพื่อเตรียม งานบุญออกพรรษากันครับ ไปครับ เดินทางกันต่อครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้ เราจะไปอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่จุดชมวิวนะครับ1715นะครับ นี่ครับอยู่ด้านหลัง เขาล้วนๆนะครับ
หมอกหมอกขึ้นมาตลอดเลยอ่ะ
เขาล้วนๆมองแน่น อะไรนะ
หนาวมาก
ตอนนี้อุณหภูมิ20องศานะครับบนยอดดอยนะครับ เดี๋ยวเรา ไปเชียงรายกันต่อครับ ให้ดูบรรยากาศ ก็ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะครับก็แวะกินข้าวกันก่อนนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับที่จุดชมวิว1715นะครับ ผมเกิดวันที่15นะครับคุณเกสรเกิดวันที่17นี่จุดชมวิวส่วนตัว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหลังครับ
หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ กับบรรยากาศดีๆนะครับ ก็ออกเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เปลี่ยนแผนแล้วนะครับ ไม่ได้ไปแล้วครับเชียงราย ระหว่างทางนะครับ ก็เจอจุดจอดรถวิวที่สวยนะครับ ก็เลยแวะถ่ายกันสักนิดหนึ่งครับ ครับพอถึงถนนเส้นนี้นะครับ ทุกคนน่าจะคุ้นตากันดีนะครับ ข้างหน้าคือเป็น อุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกิดนะครับ เป็นรอยต่อระหว่าง จังหวัดน่านกับจังหวัดพะเยาครับ ทุกคนต้องมาจอดรถเพื่อถ่ายรูปกับวิวภูเขาที่นี่ครับ ตอนนี้นะครับก็แวะพักทานข้าวก่อนครับ วางแผนกันใหม่ครับ เนื่องจากดูเวลาแล้วไม่น่าจะทันนะครับ เพราะถ้าไปเชียงราย ใช้เวลาเดินทางเยอะเกิน ก็เลยต้องเปลี่ยนเป้าหมายในการพักในวันที่2เลยนะครับ ไปที่วนอุทยานภูลังกาครับ
กินข้าวเสร็จแล้วก็ ไปตามหา ผักกันต่อ ไป
วนอุทยานแห่งชาติภูลังกาที่ดังๆเลยนะครับ ก็ ผาช้างน้อยนะครับ วิวตอนเช้าจะสวยมากครับ แต่ตอนที่ผมไปเขาปิดยังไม่ขึ้นครับ ก็เลยอดเลยครับ ตอนเช้าเลยไม่มีรูปวิวให้ดู
หลังจากเปลี่ยนแผนนะครับ ไม่ไปเชียงรายนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะไปถึงที่นู่นดึกนะครับ ก็เลยแวะ วนอุทยาน ภูลังกานะครับ ตอนนี้ กำลังเดินขึ้น
ของป๋าเครื่องหนึ่ง
จุดชมวิวนะครับ
12 เครื่อง256เลยเหรอ
ไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าสวยหรือเปล่า ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ จุดชมวิว วนอุทยานภูลังกานะครับ ไปดูนี่ครับ
เนี่ย
สวยครับสวย
ถ้ามันไม่ลึกมากนะ เอาหมูกระทะมานั่งกิน
บรรยากาศดีครับ
ดีเลยแหละ
แต่วันนี้เหมาลานครับ ไม่มีคน มาอยู่2คนเลยวันนี้แน่นอนจริงๆ ไปครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse.
ใช่
I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I Let you go. Oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain.
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่ได้ไปนะครับเชียงรายดูจากเวลาแล้วไม่ทัน ก็เลยแวะนี่นะครับวนอุทยานภูลังกา เมื่อตอนเย็นขึ้นไปดูจุดชมวิวโอ้โหสวยมากครับบรรยากาศดีนะครับ แต่วันนี้ ผมเหมาลานะครับ มาพัก2คนนะครับ
รวย
ด้วยครับปิดวนอุทยาน นอนเล่นสักคืนหนึ่ง ดีครับดีบรรยากาศดี นะครับ อากาศก็เย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 21-22 องศา แต่ก็กำลังเย็นลงนะครับ ถือว่าอากาศดี นะครับ ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยลุยกันต่อครับ วันนี้เหนื่อยจริงๆ ขับรถ2วัน สนุกดีครับ สายแคมป์มันต้องลุย ไปครับ ค่อยๆว่ากันไป ต้องใจละไปสปัน สวยจริง
เราไปมาแล้วป่ะดอยแม่สลอง
คืนนี้เราก็ จะทำ หมูกระทะกินกันนะครับ เมื่อวานกินชาบูไปแล้ว นี่ก็ คุณเกสรเขาซื้อ เครื่องบดมานะครับ ซื้อที่ไหนนะตัวเอง DIY เหรอ
อย่า
DIY นะครับ
60เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะไม่เกินนี้มั้ง
60 บาท
ประหยัดมากแล้วดีมาก
บดพริกบดกระเทียมนะเหมาะนะครับ สายแคมป์ไม่ต้องแบกครกไปนะครับ แต่เวลาบดก็ใส่ทีละน้อยๆเอานะครับ ดีครับ หมุน
แล้วก็พอกินอ่ะ
สักแป๊บนึงก็ได้กินแล้วครับ สบายเปิดแก๊สกัน
ตัวนี้เนี่ย
โอเคนะ
ค่ะ
เปิดเอง คีบหมู ผมพวกใช้แรงนะครับก็ต้องมานั่งบดพริกนะครับ นี่ครับเห็นไหม ออกมาก็จะ มันก็จะเหมือนเราตำครับแต่บดแป๊บเดียวครับรู้เรื่อง สะดวกดีครับ60 บาท ลองไปหาซื้อกันดูนะครับใน DIY
อุ่นเยอะเลย ไม่หนาวแล้ว เชื่อเมีย
เหมาะนะครับ อากาศอย่างนี้ กินหมูทะ หมูก็แมคโครครับ เป็นแพ็คเป็นถาดนะครับ แบบนี้นะครับ มีอย่างเงี้ย4 ถาด ในห่อหนึ่งนะครับ100 กว่าบาท160 กว่าบาท ผมว่าถ้าไม่กินจุนะ2 คนยังไงก็พอละ อิ่มกำลังดี
อร่อย เก็บตัวเองอยู่นี่
เห็นไหม หมูกระทะกับ เครื่องดื่มเย็นๆนะครับ มันเป็นของคู่กันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวนอนก่อนนะครับ หลังจากกิน อิ่มเรียบร้อยนะครับ ก็ คุณเกสรก็เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ พักผ่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ